ฟังกล้องตก แม่ไม่ได้เป็นไรหรอก
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงที่จอดรถ กับ มันมีของเราแล้วเราก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนวัดกัน คุณป๊อปอาย ตอนนี้เรากำลังทำอะไรกันมืด
รอรถรางมารับขึ้นวัด เอ่อ ขึ้นเจดีย์ค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ รอไม่รู้ว่ารถจะมาเมื่อไหร่ แต่ตอนนี้ก็ ยืนสวยไปก่อนค่ะ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่ ภายในเจดีย์แล้วนะคะ สวยงามตระการตาสมคำล่ำลือค่ะทุกคน
ในส่วนของด้านนี้ทุกคนก็จะเป็นเกี่ยวกับ ประวัติต่างๆของ หลวงปู่มั่น ใช่ แม้ว่ามีแต่ภาษาอังกฤษ นี่นี่ part นี้เป็นภาษาไทย ย้ายอันนี้ ตอนนี้ก็ ขึ้นมาถึงชั้นบนสุด พระบรมธาตุ พัดลมน้อย จะบอกว่า สวยข้างบนสวย มันเป็นแบบอยู่บนสวรรค์อะไรอย่างเงี้ย ในทางขึ้นขึ้นขึ้นสูงเหมือนกัน ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนกัน ตอนนี้เราลงจากวัด เอ้ยเจดีย์แล้ว
เราจะไปชม เราจะไปชมสินค้าโอท็อปนะคะ
ไปค่ะ สัตว์ อ่ะสวัสดีเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
เราอยู่ที่คอยหอ
หออยู่ในคอย
หอคอย
หออยู่ในคอ เฮ้ย
เอ้ย
หอคอย
เฮ้ย ถูกแล้ว
แล้ว
อ่าเขาเรียกอะไรนะ หอ หออะไรนะ
นี่คือการมาร้อยเอ็ดครั้งแรกของ ของเรา
อืม
นะคะ เอาแม่เรียกค่ะลูก
หอโบสถ์ร้อยเอ็ด จึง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  มึง
ตอนนี้เราก็รอขึ้นชั้นที่ สามสิบ ขึ้นชั้นสามห้า
ประมาณนั้นแหละ
เออ
อืม
รอบละแปดสิบคนนะคะจำกัดรอบละแปดสิบคน เอ่อ บ่ายสามจำให้ให้ขึ้นเท่าไหร่นะบ่ายสามถึงบ่ายสามแล้วก็รอบอีกทีก็คือสิบเจ็ดนาฬิกา
อืม อืม
ไม่มีอะไรจะพูด
ก็เป็นเมืองร้อยเอ็ด แต่จบว่าก็ไม่มีอะไร เหมือนเทอร์มินอล
อารมณ์เหมือนเทอร์มินอลนะทุกคน
คุณแห่งพระไตรรัตน์ ซอยขจัดโพยภัยให้ห่างไกลไล่เว้น เว้นภัยหายหนีไกลเว้นห่าง ปรารถนาอิหยังขอให้ได้สิ่งนั้นสมดัง
เราต้องขึ้นไปอีกเพื่อที่จะไปสกายวอล์ก กันนะคะ หนึ่งด้วยสถานการณ์ช่างเร่งรีบคับขัน เพราะว่าเราไปถึงหอคอยประมาณ สองโมงเอ้ยบ่ายสองโมงครึ่ง ตอนนี้เราก็เลยลงมาแบบรีบๆ แล้วก็ขึ้นรถกำลังกลับกัน ตอนนี้เราก็จะทำการ ปิด walk walk ที่แปลว่าเดิน หรือว่า walk ที่แปลว่า walk
อืม
อืม
จ้ะปิดจ้ะ
ปิด ปิดเถอะ
ถ้าเธอยังไม่เชื่อคำว่ารักที่บอกจะทำให้เธอได้เห็นว่าฉันไม่ได้หรอก Oh baby read my mind อ่านใจของฉันสักที ฉันไม่ได้ดีแค่หน้าตาแต่ทุกๆครั้งที่พูดว่ารักตลอดถ้าไม่รู้สึกกับเธอแบบนั้นคงไม่พูด พี่ไม่ใช่คนหลอกลวง พี่ไม่ใช่คนหล่อลวงคำว่ารักมีความหมายตามที่หมายความ